อ่ะช่วงนี้ไหนๆก็มีข่าวน้องๆ
ครับ
เอ เอฟ แล้ว
ครับ
ไปดูคนดังคนนี้กันดีกว่านะคะ ว่าเขาพูดถึงน้องๆ เอ เอฟ แปด กันว่ายังไงบ้าง เป็นรุ่นพี่
หลายคนนะครับ <laughs> เพราะว่ารุ่นนี้เก่งๆกันทั้งนั้นเลยอย่างถ้าอย่างคนที่ยังอยู่ในบ้านเนี่ยนะก็น้องต้นนี่ก็เป็นคนหนึ่งที่ร้องเพลงดีมากๆ อย่างน้องแพรวอย่างเงี้ยที่ดูนิ่งๆเราก็แบบว่า คือใครจะคิดว่าขึ้นไปบนเวทีแล้วร้องเพลงได้เพราะขนาดนี้ เออจริงๆแล้วอยากให้เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะว่าเพศไม่ใช่สิ่งสำคัญนะครับเอาเป็นว่าอยากจะให้เป็นคนที่ออกมาแล้วตั้งใจทำงานมีวินัยในการทำงานจริงๆก็ฝากกำลังใจไปถึงน้องๆทุกคนนะครับเอ่อน้องคงไม่ได้ดูรายการนี้แต่หวังว่ากำลังใจมันคงจะไปถึงที่อยู่ในบ้านเลยนะครับก็สู้ๆเต็มที่นะครับเรามีโอกาสตรงนี้แล้วนะครับหลายๆคนไม่ได้รับโอกาสที่เราได้รับเพราะฉะนั้นก็เอ่ออย่าลืมทำมันให้สุดความสามารถจะได้ไม่มีอะไรเสียใจภายหลังครับ